จันจิโพสท่าแซบในรถ อุ๊ย เงาในกระจกทำหลุดโฟกัสโกยยอดไลค์จากบรรดาแฟนคลับไปได้แบบท่วมท้น ถล่มทลายอีกแล้วสำหรับสาวจันจิ จันจิรา พี่สาวคนสนิทของสาวเบสรักวนีคำสิงห์ซุปตาวัย สามสิบสอง ปี เมื่อล่าสุดเจ้าตัวได้ปล่อยคอลเลกชัน ภาพถ่ายช็อตเด็ด โชว์ลีลา โพสท่าถ่ายรูปเก๋ๆประกบรถคลาสสิกคันงาม ซึ่งงานนี้นอกจากจะทำให้ใครหลายๆคน ติดตาม ไอ จี ของสาวจันจิแล้วต้องเผลอมีอาการใจสั่น เพราะความเซ็กซี่ปนน่ารักจากท่าทางใบหน้าสายตา รวมไปถึงชุดสีขาวดีไซน์เก๋ ที่สาวจันจิหยิบมาใส่แล้ว ยังมีชาวเน็ตตาดีดีเผลอโฟกัสผิดจุดเข้าอย่างจัง เมื่อความใสแจ๋วของกระจกรถหรูที่เจ้าตัวนั่งมานั้นได้เผยให้เห็นภาพหวานใจสุดหล่อ ดีกรีพระเอกพันล้านอย่างหนุ่มมาริโอเมาเลอร์ที่นั่งอยู่ข้างๆแบบเต็มเฟรม จนเป็นเหตุให้ทุกคนต้องพร้อมใจสาดคอมเมนต์แซวรัวๆไม่ว่าจะเป็นคนในกระจกชัดมาก กระจกชัดมาก น่ารักน่ารัก ใช่เลยรอรูปคู่อยู่นะคนสวย น่ารักที่สุดและอีกมากมาย เรียกได้ว่างานนี้ทำเอาคนที่ติดตามโมเมนต์สุดน่ารัก เกิดอาการฟินจิกหมอนต้อนรับปีใหม่ไปเลยค่ะ ว่าแต่เมื่อไหร่สาวจันจิและหนุ่มมาริโอจะหาหนุ่มใหม่รักจริง แบบหนุ่มมาริโอให้กับน้องสาวคนสนิทอย่างสาวเบสรักวนีคำสิงห์สักทีคะรอชมโมเมนต์นั้นอยู่นะ ซึ่งมั่นใจว่าสาวจันจิจะเป็นอีกหนึ่งสาวที่ใจดี และรักสาวเบสได้ใจจริง จะต้องเจอคนที่ดีๆ และแนะนำคนดีๆให้กับสาวเบสได้อย่างแน่นอนค่ะ เพราะความรักของสาวจันจิและหนุ่มมาริโอช่างหวาน ถ้าสาวเบสเองได้เจอคนแบบหนุ่มมาริโออีกคน จะต้องเป็นอีกคู่ที่น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ รักคู่นี้มากๆเลยนะคะ ขอขอบคุณ จันจิ จันจิรา มาริโอเมาเลอร์ และเบสรักวนี
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ